สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา ทำ icon กันนะครับ Icon Design วาดไอคอนเกียร์นะครับ จาก โปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่พี่ทำไว้แล้วนะครับ ตรงนี้เรามาเริ่มต้นจากการที่เลือก เครื่องมือ Ellipse Tool เนี่ยนะครับ กดเลือกเครื่องมือ แล้วก็กด Alternate ค้างไว้ คลิก สร้างนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสร้างที่ 500 พิกเซลนะครับ 500 พิกเซลนะครับ อันนี้ก็ 500 พิกเซล แล้วก็กดโอเคไปนะครับ สำหรับตรงนี้พี่เลือกเป็น None นะครับ แล้วก็คลิกให้มันอยู่ตรงกลางนี้นะครับ หน้า Artboard เมื่อได้ตรงนี้แล้วครับ เราก็มาเลือก Polygon Tool เนี่ยนะครับ เครื่องมือสร้าง Polygon Tool แล้วก็มาคลิก Alternate ตรงกลางนี้นะครับ คลิก Alternate 1 ครั้ง แล้วก็ กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิก 1 ครั้งนะครับ เลือกสร้าง icon Polygon ที่ 60 พิกเซล แล้วก็กดโอเคนะครับ ดึงลงมาให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราคลิกเลือกไอคอน ตรง Polygon Tool เอาไว้นะครับ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool เนี่ยนะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Alternate แล้วก็คลิก 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้ป้อนค่าตัวเลขเป็น 45 องศา นะครับ กด Preview ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดคำว่า Copy จากนั้นเราก็มากด Ctrl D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  แล้วก็ Ctrl D แล้วก็ Ctrl D อีกครั้งหนึ่งเป็นการ Copy รอบๆวงกลมนี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วครับ พี่ก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ และไปตรงคำว่า Minus Front เนี่ยนะครับ คลิกคำนี้นะครับ เลือกปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นเกียร์ เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ดังนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Ellipse Tool เนี่ยนะครับ Alternate ค้างไว้ คลิก 1 ครั้งเนี่ยนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกใส่ค่าที่ 200 นะครับ 200 พิกเซลนะครับ 200 แล้วก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นก็เลือกให้เขาอยู่ตรงกลาง อย่างนี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วครับ พี่ก็คลิกเลือกทั้งหมด แบบนี้นะครับ แล้วไปที่คำว่ามาที่ Pathfinder เนี่ยนะครับ มาที่คำว่า exclude นะครับ exclude เนี่ยนะครับ กด ปุ๊บอย่างนี้นะครับ มันก็รวม จากนั้นพี่ก็จะใส่สีนะครับ โดยการเลือก นะครับ เลือก icon เอาไว้นะครับนั้นก็ไปใส่สีนะครับ พี่จะเริ่มจากสีตรงนี้นะครับ เริ่มจากสีตรงนี้ ตรงนี้พี่จะเลือกไล่แบบ Radiant นะครับ คลิกเข้ามานี่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสี ก็ให้มาเลือก เนี่ยพี่จะเลือก สีเอานะครับ ว่าจะเลือกเป็นสีอะไรนะครับ จะเอา color มา ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้พี่ต้องการเปลี่ยนสีรอบตรงนี้ไม่เอาสีไม่เอา สีดำนี้นะครับพี่เป็นสีนี้ ประมาณนี้นะครับ หรือแล้วแต่เรานะครับ เนี่ยอันนี้พี่เอาสีนี้ละ พี่ก็โอเคไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ คลิปสั้นๆทำง่ายๆนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ